อ่ะเอาสิเอาไงต่อ
อืม อี
E
สระอีเขียนอย่างนี้นะ
อ่าโอเค ครับแล้วไงลูก
แล้วก็
แล้วก็
ได้ไหนมาเนี่ย
<laughs> ดูนะ คือ คืออย่างนี้ค่ะคือว่า แม่กำลังทำสรุปรายงานโครงการสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็ น้ำมนต์ น้ำมนต์ก็ช่วยคุณแม่อ่านโครงการ แล้วก็ให้คุณแม่เขียนสรุปรายงานน้ำมนต์ก็อ่านให้ลองดูซิว่าเขาสะกด ให้แม่ด้วยนะคะ ก็ช่วยๆกัน
ยอ ยอยักษ์
ยอยักษ์เขียนแล้วลูกยอยักษ์
ยอยักษ์
นี่สิลูกหนูอ่านตรงนี้สิครับ
ยอยักษ์
หนูเริ่มหนูเริ่มตรงนี้หนูเริ่มตรงนี้คอควายเริ่มคอควาย คอควายแม่เขียนถึงตรงนั้นแล้วต่อไปหนูอ่านคอควายอะไร
คอควาย
คอควายสะกดสิ
คอ
คอ
คอควายอีกตัวหนึ่ง
คอควายแล้วลูกแม่เขียนแล้วไม่ไม่คำนี้นี่บรรทัดนี้นี่ลูกบรรทัดนี้นี่นี่นี่บรรทัดนี้
คอวอ
อ่าคอวอ
อา
อา
นอ
มอลูก
มอ
มอความ
ความ
ต่อไปอะไรอีกครับ
อืม ถอถุง
ตัวอะไร ถอถุง
อืมถอถุง
ถอ แล้วก็อะไร
ถอ
ถอถุงแล้วตัวอะไรต่อ
ถอถุง เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่หน้าไหนแล้วอ่ะ
<laughs> เออจะเสร็จง่ายไหมเนี่ย นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ลูกนี่นี่นี่ บรรทัดนี้นี่ลูกถอถุงแล้วก็
นอ
อ่านอ
ไม่หานอากาศ
โอเคไม่หันอากาศแล้วก็
ดอ
ดอเก่งมากครับ
ดอเด็กข้างหลังของนอหนู
ครับ โอเคอ่านว่าถนัดลูก
ขนาด
อ่าอ่านต่อไปซิมีตัวอะไร
คอ
คอ
วอ
วอ
อา
อา
มอ
มอความ
ความ
ต่อไป
สอ
สอ
อา
อา
มอ
มอ
อา
อา
ลอ
รอ
ทอถุง
ทอถุงอ่านว่าสามารถ
สามารถ
อ่านต่อไปสิครับ
คอ
คอ
วอ
วอ
อา
อา
มอ
มอ
สอ
สอ
นอ
สอโอนอสน ต่อไป จอไอ
จอไอ
ใจ
ใจ
ต่อไป
ขอ
ขอ
อ
อ
งอ
งอ
ตอ
ของ อ่านก่อน ขอองอของ
ขอองอของ
เก่งมาก ต่อไป ตอ
นอ
นอ ตน
ตน
ตอโอนอตนลูก
ตอโอนอตน
ตะ ใช่ ต่อไป
อ
อ
สระเออยู่ข้างหน้า
เอ ครับ
งออยู่ข้างหลัง
อ่า อเองอเอง
แล้วก็
ความสนใจของตนเอง เก่งมากยังไม่จบเลย รักและเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น อ่า อันนี้คือผลที่คาดว่าจะได้รับหลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมนี้แล้ว
ต่อไป รอ
รอ โอเค
เอ
รออะ ไม่ใช่เหรอลูก รออะกอรัก
ใช่แล้วก็ พอ
หืม
เอาพอพานบางตา
ไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูอ่านไม่ถูกอันลูก <laughs> มันจะเสร็จง่ายไหมเนี่ย <laughs> เก่งมากเลยไหน น้ำมนต์เป็นตัวช่วยคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วดูงานหนู
โอ้ หนูก็ทำงานหนูด้วยเหรอครับ
หนูจะ ได้
อืม เก่งมากเลย ทำงานตัวเอง แล้วก็ทำงานคุณแม่ด้วย ช่วยคุณแม่อ่านหนังสือ เก่งมากเลยครับ อ่ะ บอกท่านผู้ชมสิ น้ำมนต์ขอไปทำงานก่อนนะครับ บอกท่านผู้ชมสิ
ท่านผู้ชมผมขอไปทำงานก่อนนะครับแต่ผมมารีวิวไข่ในสาวไม้ไปละ
โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม